สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง KruO Channel ก็วิดีโอนี้มาขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคอร์สเรียนออนไลน์บนกลุ่มปิด เฟสบุ๊ค นะที่บันทึกวิดีโอไว้แล้วนะครับจะมาทำโปรโมชั่นนะครับมาจัดส่วนลดพิเศษในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นำส่วนลดคอร์สเรียนออนไลน์พิเศษ นะครับหกคอร์สมาจัดส่วนลดและ ส่วนลดยังไม่พอมีการแถมหนังสือให้ด้วยนะครับหนังสือเนี่ยก็จะแถมให้ฟรีโดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าทั้งหกคอร์สและหนังสือที่จะแถมให้มีคอร์สไหนหนังสือเล่มไหนที่เข้าร่วมรายการบ้างนะครับ คอร์สทั้งหมดนี้ทั้งหกคอร์สราคาเต็มจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับคอร์สที่หนึ่งก็คืออ่านดวงเป็นภายใน สิบแปด ชั่วโมงนะเป็นคอร์สที่ว่าด้วยเรื่องของการปรับพื้นฐานโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์ในระดับ ระดับกลางก็คือการพยากรณ์พื้นดวงนะครับแล้วก็การพยากรณ์ในระดับสูงที่ นำกฎเกณฑ์นะครับของการทำนายดวงจรพวกเพิ่มเติมเรื่องโหรทายหนูการจับยามสามตานะครับในคอร์สที่หนึ่งนี้ สิบแปด ชั่วโมงเนื้อหาถือว่าเต็มอิ่ม ครับส่วนคอร์สที่สองจะเป็นเทคนิคการทำนายดวงจรล้วนๆเลยนะครับใครที่เรียนโหราศาสตร์มาบ้างนะครับมีพื้นฐานมาบ้างยังทำนายดวงจรได้ไม่ค่อยคล่องตัวแนะนำเป็นคอร์สที่สองนี้นะครับข้อที่สามจะเจาะลึกเรื่องทักษะกับคอร์สทักษะพยากรณ์นะครับโดยการใช้ทักษะนะครับคู่ธาตุนี่แหละนะครับผสมกับดวงราศีจักรนะฮะก็เป็นการผสมกลมกลืนกันที่เป็น guideline และก็เป็นแนวทางในการพยากรณ์ดวงชะตาอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับในข้อที่สี่จะเป็นเทคนิคการพยากรณ์และเกร็ดโหราศาสตร์ไทยนะครับรวบรวมเกร็ดโหรที่น่าสนใจใส่ไว้ในคอร์สที่สี่นี้นะครับข้อที่ห้าโหรทายหนูหรือจับยามสามตานะครับวิชาที่นะครับมีมนต์ขลังนะครับท่านอาจารย์ประทีปอัคราเป็นเป็นคนที่รจนาเขียนตำราไว้เพราะฉะนั้นนะครับครูโอจับนะครับเป็นหลักเกณฑ์ของตำราในหนังสือเล่มที่อาจารย์ประทีปเขียนไว้นะครับนำมาจัดสอนเป็นคอร์สออนไลน์คอร์สที่หกเป็นเรื่องของความรักและการสมพงษ์คู่ล้วนๆนะครับการพยากรณ์ความรักและการสมพงษ์คู่สมพงษ์คู่สมพงษ์ได้ทั้ง คู่รักนะครับคนในครอบครัวหรือคู่ธุรกิจได้ทั้งหมดนะหกคอร์สนี้นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งราคาเต็ม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่ขายครับจะขายแค่คอร์สละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นและพิเศษไปกว่านั้น ซื้อหนึ่งคอร์สสามารถที่จะเลือกหนังสือแถมฟรีได้หนึ่งเล่มด้วย ซึ่งหนังสือตรงนี้จะจัดส่งให้ฟรีทางไปรษณีย์หรือ ขนส่งเอกชนนะครับ ราคาหน้าปกเล่มละห้าเก้าเก้าบ้างหกเก้าเก้าบ้างนะครับ ไม่ขายซื้อหนึ่งคอร์สเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้น สามารถที่จะเลือกหนังสือที่เป็นของแถมได้หนึ่งในหกเล่มนี้นะครับ หนังสือที่สามารถที่จะนำมาให้เลือกก็มีหกเล่มก็มี โหราศาสตร์ไทยฉบับเร่งรัดเล่มหนึ่งภาคพยากรณ์ดวงเดิมนะครับ เล่มสองจะเป็นกฎเกณฑ์การพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยและการทำนายดวงจรนะแล้วก็เล่มที่สามจะเป็นสมุดจดดวงเล่มหกจะเป็นสมุดจดดวงจะเป็นการนำดวงตัวอย่าง นะครับ มาพยากรณ์และบอกเกร็ดโหรท้ายเล่มไว้ทุกตอนนะครับเล่มที่สี่จะเป็นเรื่องนวางจักรนะครับ สูตรสำเร็จนวางจักรอ่านี่ก็เป็นหนังสือที่เพิ่งเขียนเสร็จหมาดๆเหมือนกัน รวมถึงเคล็ดลับโหรตอนที่หนึ่งจะเป็นกฎเกณฑ์พิเศษนะครับของโหราศาสตร์ไทยที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน อาจจะเปิดเผยที่อื่นนะครับ อาจารย์บางท่านท่านเขียนไว้ แต่สำหรับครูโอแล้วเคล็ดลับโหรนี่น่าจะเป็นอ่าเป็นเป็นตอนแรกนะครับ ตอนที่หนึ่งเข้าใจอ่าแผนที่จะทำในส่วนของเคล็ดลับโหรก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ เล่มในปีนี้รอติดตามกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ทักษะพยากรณ์นะครับอ่าก็จะเป็นในส่วนของการใช้ทักษะผสมกับการทำนายดวงชะตา ทุกเล่มนี้มูลค่าประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า รู้สึกว่าทักษะจะเป็น หกเก้าเก้า นะครับ ไม่ขายครับ เราจะขายเราจะแถมให้กับใครก็ตามท่านไหนก็ตามที่ซื้อคอร์สออนไลน์หนึ่งในหกคอร์ส ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสองแถมสอง สามแถมสาม หรือจะเหมาหมดหกคอร์สก็รับไปเลยหนังสือหกเล่มนะครับ จัดส่งให้ฟรีนั่นเองนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ให้ เฟสบุ๊ค ก็จะเป็นมงคลราชาโชค หรือพิมพ์คำว่าครูโอมงคลราชาโชคใน ในในช่องการค้นหาได้เลย ไลน์อาจจะเป็น ไอ ดี แอท kruo นะครับ at sign เค อาร์ ยู โอ เบอร์โทรจะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม ห้า สี่ สอง สอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ไว้มีโอกาสจะมาทักทายกันในช่องอีกเหมือนเดิม วันนี้ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านครับ